สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ Auto Ride Review วันนี้ผมมีรถที่น่าสนใจมากๆมาเล่าให้ฟังกันเป็นรุ่นที่ตอนนี้ในประเทศไทยกำลังถูกพูดถึงเยอะจริงๆ นั่นก็คือ Jet 18 Tejus MK 2 ซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างแล้ว แต่ยังสงสัยว่ามันคือรถแบบไหนขี่แล้วรู้สึกยังไงแรงจริงหรือเปล่าราคาเท่าไหร่แล้วคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปหรือไม่ วันนี้ผมมาจะคุยกันแบบละเอียดทุกแง่มุม ตั้งแต่ดีไซน์เครื่องยนต์สมรรถนะการใช้งานจริงอัตราสิ้นเปลืองไปจนถึงเรื่องราคาและความคุ้มค่าในตลาดไทย ต้องบอกก่อนนะว่า Jet 18 Tejus MK 2 เป็นรุ่นที่ถูกพัฒนามาจากเจเนอเรชันก่อนหน้า แต่รอบนี้ผู้ผลิตเขาเน้นปรับใหม่แทบจะทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกแบบดีไซน์ที่ดูสปอร์ตขึ้น วัสดุที่ดีขึ้นรวมไปถึงเครื่องยนต์ที่จูนมาใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้นกว่าเดิม พอเห็นคันจริงครั้งแรกผมรู้สึกเลยว่ามันไม่ใช่รถที่ทำออกมาแบบขอไปที แต่มีรายละเอียดที่ตั้งใจใส่มาเพื่อให้แข่งขันในตลาดที่ดูเดือดอย่างบ้านเราได้ เริ่มจากรูปลักษณ์ก่อนเพราะนี่คือสิ่งที่ทุกคนเห็นชัดที่สุด Jet 18 Tejus MK 2 มาในสไตล์สปอร์ต full fairing เส้นสายโค้งเว้าดูดุดันเหมือนรถในคลาสที่สูงกว่า ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์คู่ดีไซน์แคบยาวให้ความรู้สึกทันสมัยและโฉบเฉี่ยว พอเปิดไฟกลางคืนคือสว่างคมจริงๆ ขี่ต่างจังหวัดนี่มั่นใจมากส่วนไฟท้ายเป็นเส้น แอล อี ดี แนวนอนดูเรียบแต่สปอร์ตตัว fairing ด้านข้างออกแบบให้มีช่องระบายอากาศทำให้ภาพรวมของตัวรถมันดูพรีเมียมกว่าราคา ท่านั่งก็ถือเป็นจุดที่ถูกออกแบบมาให้สมดุล ไม่ได้หมอบจนเกินไปแบบรถเรซซิ่งจ๋า แต่ก็ไม่ได้สบายเหมือน naked bike คือมันอยู่ตรงกลางๆที่ยังใช้งานในชีวิตประจำวันได้ และถ้าอยากออกไปซิ่งเล่นในเส้นทางโค้งก็ยังสนุกอยู่ เบาะคนขี่ค่อนข้างกระชับส่วนเบาะซ้อนก็ยังพอนั่งได้จริง แต่คงไม่ได้เน้นเดินทางไกลสองคนแบบสบายๆมากนัก ต่อกันที่เครื่องยนต์อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ Jet 18 Tejus MK 2 ใช้เครื่องยนต์ หนึ่ง สูบขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ซีซี สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำมาพร้อมระบบหัวฉีดไฟฟ้าซึ่งเขาปรับจูนมาใหม่ทำให้การตอบสนองดีขึ้น กำลังสูงสุดประมาณ สิบเก้า แรงม้าแรงบิดสูงสุดราว สิบหก นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ หก สปีดฟังตัวเลขอาจจะไม่ได้ดูหวือหวาเหมือนรถสปอร์ตใหญ่ๆ แต่เอาจริงเอาจริงแล้วมันเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปและยังขี่สนุกด้วย เวลาลองขี่จริงในเมืองการออกตัวทำได้ค่อนข้างดีรอบต้นมาไหวไม่ต้องเค้นคันเร่งเยอะก็พุ่งไปได้ รอบกลางถึงปลายก็ยังมีแรงให้เล่น ถ้าเทียบกับรถในพิกัดใกล้ๆกันอย่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ทั่วไปเจ้านี่จะรู้สึกมีพลังเหลือๆเวลาเร่งแซงโดยเฉพาะช่วง หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงการตอบสนองถือว่าไว้ใจได้แต่ถ้าเทียบกับรอเรือถอถุง สองร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นไปแน่นอนว่ายังสู้ไม่ได้แต่ต้องยอมรับว่ามันมีจุดยืนของตัวเองที่คุ้มค่ากว่าในเรื่องราคา ระบบกันสะเทือนถือว่าทำได้ดีด้านหน้าเป็นโช้คอัพหัวกลับ upside down ที่ให้ความมั่นคงเวลาขี่เข้าโค้ง ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวปรับพอ preload ได้ทำให้สามารถเซตให้เหมาะกับน้ำหนักหรือสไตล์การขี่ของแต่ละคนได้ ผมลองเอาไปขี่ถนนในเมืองที่เจอหลุมบ่อบ้าง ก็ยังเก็บแรงสะเทือนได้ดี ขณะที่ถ้าเอาไปเข้าโค้งในทางภูเขาก็ยังมั่นใจ รถนิ่งและไม่โยนจนเกินไป ระบบเบรกนี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่เขาให้มาเกินราคา ดิสเบรกหน้าขนาดใหญ่ สามร้อย มิลลิเมตร คาลิเปอร์ สอง pot และด้านหลังดิส สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร มาพร้อมระบบ เอ บี เอส สอง ช่องสัญญาณทั้งหน้าและหลังซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับรถในปัจจุบันเพราะช่วยเพิ่มความปลอดภัยได้เยอะ เวลาขี่บนถนนลื่นหรือเจอสถานการณ์ต้องเบรกกระทันหัน ก็มั่นใจได้ว่าไม่ล็อกจนเสียหลักง่ายๆ เรื่องน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมถือว่าไม่หนักเกินไปสำหรับสปอร์ต full fairing พอขี่ในเมืองก็ยังพอคล่องตัวเปลี่ยนเลนหรือมุดการจราจรที่ติดขัดได้ไม่ลำบากมาก แต่พอออกนอกเมืองหรือทางไกลน้ำหนักนี้กลับช่วยให้รถมีเสถียรภาพที่ความเร็วสูง เวลาขี่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถยังคงนิ่งไม่ส่ายให้รู้สึกกังวล ถังน้ำมันจุอยู่ที่ สิบสอง ลิตร และจากการทดสอบจริงๆ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขี่ถ้าขี่ชิลๆในเมืองไม่เร่งเยอะก็แตะ สี่สิบ ได้ไม่ยาก ซึ่งถือว่าประหยัดเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าการเติมหนึ่งถังสามารถวิ่งได้ราวๆ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยประมาณเหมาะกับคนที่ชอบขี่ทางไกลหรือใช้ในชีวิตประจำวันแบบไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ หน้าจอเรือนไมล์เป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ ดูทันสมัยและอ่านง่ายแสดงครบทั้งความเร็ว รอบเครื่องเกียร์ระดับน้ำมันรวมถึงมีฟีเจอร์เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟน สามารถรับแจ้งเตือนสายเข้าข้อความหรือดู navigation แบบง่ายๆได้ด้วยซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่หลายคนชอบเพราะรถญี่ปุ่นบางรุ่นในคลาสใกล้ๆกันยังไม่ให้มา วัสดุและงานประกอบก็เป็นอีกสิ่งที่ Jet 18 Tejus MK สอง พัฒนาขึ้นจากรุ่นก่อนการเก็บงานแน่นขึ้นสีสันสดขึ้นเวลามองหรือจับต้องรู้สึกว่ามันดูแน่นหนากว่าเดิม ปุ่มกดและแฮนด์สัมผัสแล้วไม่กองแกง อย่างไรก็ตามถ้าเทียบกับแบรนด์ญี่ปุ่นคุณภาพยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ด้วยราคาที่ต่ำกว่าเยอะก็ถือว่าคุ้มมาก ทีนี้มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ Jet 18 Tejus MK สอง ที่จำหน่ายในประเทศไทยปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสองพัน ถึง แปดหมื่นห้าพัน บาทแล้วแต่โปรโมชั่นและแต่ละศูนย์บริการ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นราคาที่ทำให้หลายคนหันมาสนใจ เพราะเมื่อเทียบกับสปอร์ตญี่ปุ่นคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่บางรุ่นก็แตะเกือบแสน หรือถ้าเป็น สองร้อยห้าสิบ ซีซี ยิ่งไปไกลกว่านี้เยอะ Jet 18 Tejus MK สอง จึงถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามาก ได้ทั้ง เอ บี เอส ได้โช้คหัวกลับได้เรือนไมล์ดิจิทัลครบครบทั้งหมดนี้ในราคาต่ำกว่า หนึ่งแสน แต่แน่นอนว่ามันก็ยังมีข้อสังเกตอยู่บ้าง อย่างแรกคือเวลาใช้รอบสูงเสียงเครื่องจะค่อนข้างดังและมีอาการสั่นนิดหน่อย โดยเฉพาะช่วงความเร็ว หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้เป็นธรรมชาติของเครื่องยนต์หนึ่งสูบที่เลี่ยงยาก สอง คือเรื่องงานประกอบบางจุดเช่นการเก็บสายไฟหรือการประกอบแฟริง ยังมีให้เห็นว่าหลวมเล็กน้อยแต่ไม่ได้ถึงกับเสียความมั่นใจ เพียงแค่ถ้าใครเคยชินกับมาตรฐานญี่ปุ่นก็อาจจะสังเกตได้ เรื่องศูนย์บริการและอะไหล่ก็ถือเป็นประเด็นที่หลายคนถามเข้ามา ปัจจุบันในไทยเริ่มมีศูนย์มากขึ้นเรื่อยๆครอบคลุมหลายจังหวัดอะไหล่ก็เริ่มหาง่ายขึ้นไม่ต้องรอของนานเป็นเดือนเหมือนตอนรุ่นแรกเข้ามาในตลาด ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับคนที่คิดจะซื้อและใช้จริงในระยะยาว โดยรวมแล้ว Jet 18 Tejus MK 2 เป็นรถที่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่อยากได้รถสปอร์ตหน้าตาดี สมรรถนะโอเค ฟีเจอร์ครบแต่ไม่อยากจ่ายเกินแสนบาทถามว่ามันแรงสุดในคลาสไหมคำตอบคือไม่แต่ถามว่าคุ้มค่าที่สุดในงบประมาณใกล้เคียงกันหรือเปล่า อันนี้ผมกล้าบอกว่าคุ้มแน่นอน เพราะสิ่งที่ได้กลับมาคือความครบเครื่อง ทั้งเรื่องอุปกรณ์ระบบเบรกระบบกันสะเทือนรวมไปถึงอัตราสิ้นเปลืองที่ไม่กินน้ำมันเกินไป สำหรับใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตคันแรก Jet 18 Tejus MK 2 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก คุณได้หน้าตาที่ดูดีไม่แพ้รุ่นใหญ่ ขี่สนุกขี่ง่ายราคาไม่แรงและบำรุงรักษาไม่ยากเกินไป ถ้าเทียบกับการลงทุนกับรถญี่ปุ่นที่แพงกว่าเป็นหลักหมื่นหรือเกือบ สอง เท่า เจ้านี่ก็มีจุดยืนของมันเองในตลาดที่น่าสนใจจริงใจจริง สรุปง่ายๆ ก็คือ Jet 18 Tejus MK 2 คือรถที่อาจไม่ได้perfect ไปหมดทุกด้าน แต่เมื่อมองในมุมความคุ้มค่าแล้ว มันเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุดในตอนนี้สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นกับสปอร์ตไบค์และอยากได้อะไรที่ครบจบในคันเดียวครับ